มีสมาชิกส่ง เรื่องนี้มาให้นะคะ คือเป็น เรื่องราวที่คุณแสงนะคะ คุณแสงเดนมาร์กเล่าให้ฟังนะคะ เธอบอกว่า มีคนเข้ามาเตือนนะคะ สาวไทยคนหนึ่งเข้ามาเล่าให้เธอฟัง มาเตือนว่าให้ระวังผู้ชายอังกฤษคนนี้ดีๆ เธอบอกว่าเธอนัดเดทกับผู้ชายอังกฤษคนนี้ ในเมืองไทยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปเดทกัน เขาก็จะซื้อนู่นนี่นั่นให้เธอนะคะ แล้วก็ ถอดนาฬิกาเก่าๆให้เธอใส่ แล้วทีนี้ ก็พาเธอไปที่พัก แล้วหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าเธอต้องกลับ เธอต้องกลับแล้วนะ เพราะว่าฉันจะต้องไปทำงาน เขาก็มีความโกรธโมโหโวยวายหนักขึ้นนะคะ แล้วก็ทวงทุกอย่างที่ เขาให้เธอ <laughs> เธอก็เลยปลดนาฬิกาออกให้เขาบอกมึงอยากได้มึงเอาคืนไปนะคะ แต่ว่าเรื่องอาหารการกินคือมันก็กินด้วยกันนะ เธอไม่สามารถที่จะคายออกมาให้เขาได้นะคะ หลังจากนั้นเธอก็ ออกไปนะคะ ก็เลยฝากเตือนสาวไทยนะคะ ที่ออกเดทกับฝรั่งอังกฤษคนนี้ที่เขาอ้างตัวเขาเป็นหมอเป็นหมาเนี่ยนะ ให้ระวังตัว เพราะผู้ชายคนนี้ ให้อะไรไปแล้ว แล้วไม่ได้นะคะ คือจะ เอาอะนะคะ แล้วไม่ได้ก็ขัดใจก็จะเกิดอาการโวยวายแล้วก็ทวงของคืนนะคะ เหมือนเด็กเล่นของเล่นนะคะ ไม่ถูกใจกูก็จะเอาคืน ให้ระมัดระวังตัวเอง เพราะว่ามันก็คงไม่เอาใครแบบจริงจังหรอกก็กิน กินไปเรื่อยนะคะ ก็กลัวสาวไทยที่อ่อนหัดอ่อนต่อโลกโดนหลอกนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะสาวๆป้าแก้วอยากจะบอกนะคะว่า ในโลกออนไลน์ การนัดเจอกับฝรั่งนัดเดทกับฝรั่ง เดี๋ยวนี้ฝรั่งมันเรียนรู้เยอะนะคะ ในการที่จะเอาเปรียบผู้หญิงไทย คือไม่เอาเป็นตัวเป็นตน คือหลอกผู้หญิงคนนี้มาหา แล้วก็ไปพาไปกินไปเลี้ยงไปกินข้าว แล้วก็ กิน นอนด้วยกัน จากนั้นก็ bye bye นะคะ หรือไม่ก็พวกที่มีเมียอยู่แล้ว แล้วเมียเผลอก็มานัดสาวนะคะ นัดสาวว่ามีปัญหากับเมียนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วก็ บอกเลิกนะคะ เงินก็ไม่ได้นะ เหมือนหลอกใช้เราฟรี จะมาบอกว่าสไตล์ของฝรั่งคือต้องไปทดลองอยู่ด้วยกันก่อน ไม่มีการให้เงินนู่นนี่นั่น แต่ มึงฝรั่งอยู่เมืองไทย มึงต้องรู้สิว่าการที่คุณจะ support ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ว่าหลอกให้เขามานอนด้วย แล้วก็ ส่งเขากลับบ้านโดยไม่ให้เงินไม่ให้ค่าเสียเวลาใด ๆ เลยนะคะ มันไม่ถูกยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ การที่จะหาแฟนต่างชาติถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดนะคะ มันไม่ผิดเลย ใครๆก็มีสิทธิ์นะคะ ที่จะ เลือกชีวิตที่ดีขึ้น แต่อยากให้มองฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศมากกว่าฝรั่งที่อยู่ในไทยนะคะ ฝรั่งที่อยู่ในไทยเนี่ย เขามีเงินแบบจำกัด เขาเรียนรู้เยอะแยะมากมาย เขาจะไม่อยากจดทะเบียนสมรสกับเรา ไม่อยากจะเป็นตัวเป็นตนนะคะ หากินไปเรื่อย เพราะว่าเขารู้นะคะว่าผู้หญิงไทยต้องการหนุ่มฝรั่งนะคะ ไม่ว่าจะอ่อนเปียเสียขาหรือใดๆก็ตามแต่นะคะ อันนี้ป้าแก้วไม่ได้บูลลี่นะคะ แต่สาวไทยคือขอให้เป็นฝรั่งไม่เป็นไร เขาให้เงินเดือนละ 5,000 10,000 ก็เอา แบบนี้ก็เยอะนะคะคุณ ไอ้การที่จะเอาเงิน 5,000 10,000 เราอะทำงานหาเลี้ยงตัวเองดีกว่านะคะ คือจะมาเอาฝรั่งมาเป็นภาระอีกก็ไม่ได้นะคะ มันไม่ถูกต้อง ยังไงป้าแก้วฝากเตือนด้วยนะคะ